อ้าว
วันนี้เขาสิพามาดอกทางไห้ทางหน้าเรามาเบิ่งคลิปแรกมาเบิ่งข่าวสาวกอก่อนเนาะ
อืม
งามอยู่วะพี่น้องมันก็อันกู นี่ก็คือข่าวสาวกอนะกำลังกำลังเดิมเรื่องเนาะแต่ว่าฉันอีกคลิปหนึ่งที่ไปก็คือสิได้เกี่ยวแต่ว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่เนาะก็คือสิบ่ได้เกี่ยวอีกเลย
อืม กับนางงามพอดี
เอาสิพาย่างรอเนาะไปทางนั้นไปทางนี้
ไปทางนั้นแหละ ตรงไปเด้อ
งามอยู่บ่พี่น้อง
นี่ก็คือข้าวสาวกอนั่นเอง
ไปไปเขาสิพาย่างเขาสิพาหล่อนี่เนาะ
จะก็
บ่ได้บอกอหยังนี้
นี่ก็คืองามบ่
เจ้ากอเองเนาะตอนก็สิบ่ทันได้เรื่องปานใดเนาะก็หมองเคี้ยวหมองเรื่องนี่แหละแต่ว่าฝนมันก็ยังตกเลยเนาะ
อืม บริเวณกว้าง
ประมาณรวมเบิดก็สิประมาณอยู่ในเฮกตาร์หนึ่งนี่แหละบ่หลายดอกเนาะ
ประมาณเฮกตาร์หนึ่งเฮกตาร์ปลาย
แม่นกำลังเดือง
นี่ก็คือนาเพิ่นเนาะ
หยุดก่อนแล้วก็สิว่าจังไดต่อไปมื้อนี้มื้อนี้สาวกอเปิดคลิปมื้อแรกเนาะก็เด้อพามาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนเนาะมาเบิ่งเขาสาวกอก่อนแล้วจังสิพาแบบไปเลาะบ้านเนาะก็คือสิแม่นตอนสวยๆพุ่นแหละจังสิได้เข้าเมืองเพราะว่าตอนนี้ก็ยังแบบฝนมันยังมืดฟ้ามืดฝนอยู่เนาะ
แม่น อืม
ก็ไปเลย
ว่าสิเกี่ยวข้าวก็ยังบ่ทันได้เกี่ยว ก็มืดฝนมืดฟ้าอยู่ นี่งามบ่นาสาวกอเรา
มาเกี่ยวซอยสาวกอแหน่เด้อผู้ใดบ้างก็เนาะจังได๋เด้อตอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวกอแหน่เด้อเนาะชื่อช่องว่า กอละกันแฟนเฟซ
โดยขอบใจ
เบิ่งกดขังแล้วก็เบิ่งเด้อ
นี่ก็คือข้าวเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนา
เขาไปถ่ายหาไงตินับจ้ะเอา
บริเวณ
มื้อนี้เราสิมาเบิ่งงูแต่ว่าบ่ได้มายามเด้อพี่น้องมาหาดงญาติจริงจ้า
<laughs> มาใส่โง่บ่ใส่โง่อยู่หนองสอ
มาเบิ่งก่อน มาเบิ่งก่อนเนาะเขาเขา
นาใกล้หนองสอได๋นี่ นาสาวกอ
เขาเขาสิเอาขึ้นจังไดเนาะ
อ๋อ
บ่โอ้มีกับเขาเอาขึ้นจังไดวะ
อ๋อ โง่
เขาต้องยกขึ้นด้วยบ่ว่าหรือว่าจังไดวะ
จักเฮ็ดบ่เป็น
เออโอ้
เขาเฮ็ดแบบใด
ยามบ่เป็นเนาะพี่น้องเอ้ยตายตายตายโอ้เขาต้อง
บ่แม่นเขาถอนดักบ่
เขาต้องถอดใหม่ขึ้นเอาขึ้นด้วยบ่วะเอาขึ้นได้บ่
บ่รู้ เป็น เฮ็ดบ่เป็นก็ปะก่อน
โอ้บ่ได้ยามเนาะเพราะว่าเอาขึ้นบ่เป็น
<laughs> ไปไปไป
เทียงเนาะเทียงไกลๆแถวนู่นสังนี่แหละเป็นเทียงของเอเตเนาะ
อืม
เขาสิพาไป
อันนี้คือน้องสาวของสาวกอ
ไปเนาะ
ปล่อยปลาเลี้ยงปลาก็ได้ ก็เว้าไปติ
แต่ว่าตอนนี้ก็เลยบ่ทันได้เลี้ยงอิหยังนำปลาธรรมชาติเดี๋ยวมื้อหน้าสาวกอกับสาวจอยสิพามาโลด
<laughs> รดน้ำหนองนี่เด้อ
ไปไปคือบริเวณนาสาวกอเนาะก็สิบ่หลายปานใดดอก
ประมาณเฮกตาร์หนึ่ง
ประมาณรวมเบิดก็สิประมาณเฮกตาร์หนึ่งนี่เดียวเนาะแต่ว่าเขาก็ปีนี้ก็คือจะงามกว่าปีกายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
อือ ไปก็เอาเว้า
ไปหาสิไปหาเอื้อยเตเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปถามข่าว
ไปไปไปโอ้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เด้ไป
เป็นมืดฟ้ามืดฝนเนาะ
บรรยากาศยามเช้ามันก็สิมืดมืดแน่มื้อนี้คือฝนสิตกอีกนี่
พายุเข้าหลายมื้อแล้วเดะ สิเกี่ยวข้าวมื้อใดยังบ่ได้เกี่ยว
เอื้อยเต้เฮ็ดหยัง
<laughs>
เอื้อยเต้เราเดือกกุ้งอยู่สบายดีมาโอ้ใครเบิ่งงานอยู่ทางไหน
ส ส สบายดี เฮ็ดหยังอยู่
โอ้แล้วไหลกุ้งเอาไปไหลเอาลงจัง
เลือกกุ้งเลือก ได้แล้วบ่มาถ่าย
อืม
มาถ่ายขี้แขวแล้ว
บ่ตัดออก
พอได้กุ้งได้ปลา
เออ
เนี่ยให้เบิ่งอยู่นะ
ใช้กุ้ง เออ เต็ม
ปลาซิวก็ไหลบักได้ๆนึงเนาะ
ปลาซิวปลาหยัง
โอ้ย อย่าอย่า
หน้ากล่องโต๊ะน้อง
<laughs> มีปลิงอีก ย้านปลิง
บ่แม่น
เอาเว้า
อิหยังบางอย่างก็คือจังว่าสบายดีสิมาให้กูสบายดีอันนั้นล่ะบ่ฮะ
อืม
มึงก็ไปโจกมึงก็ไปโจกมึงผูกเดือดกู
โอ้
กุ้งหลายเนาะ ปลาหลายเนาะ
บอกมึงเทะบอกแบบดังๆ
มื้อนี้มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งเอื้อยเตเราเดือกกุ้งเดือกปลาโอ้เราได้ได้
สิเฮ็ดจั่งใดกิน
มึงอย่า โอ้เอออย่าอย่าอย่า
เอามึงเก็บมาใส่บ่ช่วยนะ
<laughs>
ข่อยตื่นข่อยว่าปีงแต่แต่แม่งอีหยังเขาเอิ้นแม่งอีหยังแม่งแม่งอีดหั้นนะข่อย
มิกอีท
คิด
ตื่นว่าปีงบางอย่างนี่
แกมึงมาถ่ายแล้วกู
คิด คิดว่าปลิงนะนี่แมงอีด
เออมันมันคืออีดีแล้วนี่
แมงอีด
โอ้เยอะโอ้ว่า
เฮ้ยอีบ๊อบเขาถ่ายแบบพวกสีอะไรเฮียเออวัน
มาเบิ่งปลาเพิ่นเนาะ ไปบัดนี้เรามาเบิ่งปลาเพิ่นบัด
ของเอื้อยเตเนาะเพื่อนแต่ว่ายังก็ยังแต่ยังบ่ทันได้แล้วปานใดเนาะเพราะว่า
กำลังสร้าง
ว้าวบรรยากาศมื้อนี้คือฝนสิ
พี ไปทางนี้ไปเบิ่งข้าวเพิ่น
ดอกเบิดสิพาดอกเบิดมื้อนี้ทงไห้ทงหน้าผู้ใดก็ได้เนาะ
คุณไปถ่ายเอามากล้วย
ไปพาไปเบิ่งแหน่
กล้วยเตี้ยกล้วยเตี้ยอยู่ขั้นคู่
เดี๋ยวบอกพริกละลายเว้ย
อืม อยู่ไร่อยู่นาเลี้ยงวัวควาย
กามุนจะคลิปนี้ก็อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าเนาะสิพารอรอเบิดทงไห้ทงหน้าผู้ใดกัน นี่ก็คือหน้าเอื้อยเตเนาะแต่ก็บรรยากาศมันก็สิดีแล้วก็มันก็สิมีภูเขาแบบบรรยากาศโอ้ยดมดื่นเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม ภูเขาธรรมศาสตร์ยามเช้าเนาะเป็นเงาเงาฝน
แต่ว่าบักศิลานะเราก็หลายหลายเด้อพี่น้อง
<laughs>
เขาสิมาละ
มาล้างกินของเราโลด
โอ้ จะได้ทางว่า
อันนี้เป็น
คลองน้ำเนาะคลองน้ำหน้าแซงเวลาเขาเฮ็ดหน้าแซงเนาะแต่ว่าฤดูกาลนี้มันยังบ่ทันได้แม่นเนาะ
อืม
ก็คือสิอีกอู้เขียด เขียดเขียด
ข้าวกำลัง ซุมสุกก็กำลังมีสุกหลาย
แล้วก็เนาะอู้ มากล้วย มากล้วยละลายอีดีพี่น้องมากล้วยเตี่ยเนาะ
อืม
สองสามอันเนาะ สองสามคือเอาบนสองสามอัน
แต่ก็
คือสิเป็นเขาแบบแถวซุกเนาะพูนพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังเกี่ยวท่านหลายๆเพราะว่าพ้นยังโตกหลายเนาะ ทางนี้ทางนี้ก็สิของกระทางนี้สิเป็นน้องซอแต่ว่าเฮาสิพา พาพี่น้องไปเบิ่งไปว่าจะ
ไป
ไปไป
ไปเบิ่งหนองสอ แต่ว่า คราวแต่กี้มันก็สิม่วน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นป่า
นี่ก็พื้เต็มพื้เต็มเลยเนาะ
เป็นป่า ฝือเต็มเลย มีแต่ฝือ
เขาสิไปทางไหนคะ นี่ก็คือน้องซอแต่ว่าทางนี้มันไปอย่างเข้ามาพิษทางเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนะเขาสิพาพี่น้องไปตามทางแล้วก็รอว่าเบิ่งน้องซอนี่มันเป็นจังไดเนาะ
หั้นเดะก็สิหั้นเดะมันมีแต่ป่าฝือ
ก็สิเป็นพื้นเนาะพื้นมันก็คือเต็มเบิดแบบว่าตะกี้มันบ่ได้มีปานนี้แต่ว่าตอนนี้มันเต็มเนาะดงสิจบเพียงส่ำนี้เนาะแล้วก็สาวกอก็ขอฝากช่องแน่เนาะชื่อช่องว่าสาวกอแฟนเพจเนาะคันมากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องสาวกอแฟนเพจในเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ่มันยังแบบมันยังบ่คล่องนะเจ้า